สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 38 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำ พระเครื่องมาแบ่งปันนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ A นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ องค์นี้นะครับ เนื่องจากว่า พระนะครับ พระท่าน เมื่อก่อนแรกๆนะครับ จะเป็นสนิมนะครับ สนิมขึ้น คราบเขียวขึ้นทั้งองค์เลยนะครับเนื่องจากว่า พระนี่เจ้าของเก็บรักษาไม่ดีนะครับคราบ เขียวขึ้นคุมทั้งองค์เลยนะครับ ก็โดน ทีนี้นะครับคราบเขียวขึ้นทั้งองค์ก็ กัดนะครับ พระจะกัดเนื้อพระนะครับ ก็จะเป็น ทำให้ เนื้อพระเนี่ยเป็นหลุมนะครับ เป็นผิวขรุขระนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ แต่เป็นพระที่ สวยนะครับ สวยดูง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับวิธีการปั๊มก็จะมีรอยแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยแตกตรงตานี้นะครับ ตรงโหนก ตานี้นะครับ แต่เมตตายังอยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ FC นะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ดูนี่ครับเส้นคอนะครับ สีเส้นนะครับ สวยคมชัดนะครับ ขนาดว่าพระที่มันโดน สนิมกัดสนิมกร่อนมานะครับ ยังสวยคมนะครับ ถ้าเป็นพระที่สภาพแบบสวยแชมป์นี่โอ้จะคมขนาดไหนนะครับ หลวงพ่อเดิม เป็น เขาเรียกอะไรครับ เป็นพระรูปหล่อปั๊มนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ที่สวยที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงว่าหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ใช่องค์นี้นะ องค์นี้ไม่ได้สวยแชมป์นะครับ แต่เป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ ขนาดสนิมยัง สนิมกัดก่อนนะ ผมล้างออกแล้วนะครับ ยังคม ความคมชัดนะครับ พิมพ์ทรงเป๊ะถูกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ FC นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ ชอบสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0996341275 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะครับ FC นะครับ นี่ครับ ใบหน้านะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ปากเนี่ยครับ ตรง เหนือดวงตานะครับ ตรงคิ้วนะครับ ท่านก็จะปั๊ม แตกไปนะครับ แต่เส้นหน้าผากนะครับ เส้นหน้าผากยังคมชัดนะครับ เส้นหน้าผากนี่คมเลยนะครับ นี่ครับ คมชัดนะครับ ใบหูนะครับใบหู เห็นไหมครับ FC ใบหูยัง สวยงามนะครับ นี่ครับเส้นริ้วจีวรนะครับ นะครับผิวหลวงพ่อนะครับที่ผม บอก FC เบื้องต้นนะครับ ท่านโดนสนิมคลุมทั้งองค์นะครับผมก็นำมาล้างนะครับนำมาทำความสะอาดนะครับ แต่ยัง เส้นสายลายจีวรยังคมชัดนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ยังคมชัดนะครับ FC นะครับตำหนิตรงแขนนะครับ นี่ครับ FC นะครับนี่ อันนี้คือธรรมชาติล้วนๆนะครับผมล้างออกแล้วนะครับคราบที่เหลือนี่ก็เป็นธรรมชาติที่อยู่ล้างไม่ออกแล้วนะครับ การล้างนะครับการล้างถ้าล้างไม่เป็นก็จะ พระก็จะ เสียหายไปเลยนะครับ นะครับจะไม่คงความผิวความเก่านะครับ ตามจริงเขาก็จะเป็นองค์อัปปาก้าเลยนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ยังมีเห็นนะครับยังมีเห็นเส้นตัดนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับยังมีเส้นตัดตรงปลายนิ้วนะครับ ขนาดโดนสนิมกินนะครับเนี่ย FC นะครับขนาดโดนสนิมกัดก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ตรงใบโพนะครับ นิ้วมือนะครับประสานสวยงามนะครับเส้นสายลายจีวรนี่คมชัดลึกนะครับ นี่เลยนะครับหน้าตาหลวงพ่อนะครับเส้นคอคมนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ ในส่วนตัวหนังสือนะครับยังคมชัดนะครับ FC นะครับอันนี้ไม่ใช่พระหล่อนะครับองค์นี้เป็นพระปั๊มนะครับ ที่เนื้อเขาพรุนๆขรุขระนี่ก็เนื่องจากว่า พระเขาเป็นสนิมทั้งองค์นะครับเป็นสนิมเขียวคุมเลยนะครับ ผมก็นำมาล้างมาทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ องค์นี้นะครับ FC นะครับองค์นี้ต้องบอกก่อนว่าผมเปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 25,000 บาทหลวงพ่อเงินครับรูปหล่อปั๊มพิมพ์ A นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับถ้าสวยๆนี่ก็ หลายๆแสนนะครับอันนี้นะครับเปิดตามสภาพนะครับ เนี่ยครับ ดูเส้นคอนะครับ รับรองนะครับรับรองว่าไม่เหมือนที่เราเห็นทั่วๆไป ตาม นั้นนะครับ เส้นคอนะครับ เส้นนี้สวยงามนะครับเส้นคอนะครับ FC นะครับดูเลยนะครับนี่ครับ ขนาดว่าพระเขาโดนสนิมแล้วกัดกร่อนนะครับ เนี่ยครับ ริ้วจีวรนี่ยังคมกริบเลยนะครับ FC นะครับ นี่เลยนะครับ ยังคมชัดนะครับนี่เส้นสายจีวรยังคมชัดนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ FC นะครับ ตรงนี้ตามจริงเขาจะมีเนื้อที่ ติดต่อกันกับฐานเลยนะครับแต่นี้น่าจะช่างเขาน่าจะตะไบนะครับตะไบรูปเลย ตรงนี้เลยขาดไปนะครับแต่ก็ยังมีความ เป็นเนื้อเกินนะครับเป็นเนื้อเกินคมๆเป็นเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับ นะครับยังเป็นเนื้อเกินคมๆอยู่นะครับ FC นะครับ แล้วนะครับองค์นี้นะครับที่เขาบอกว่า ตำหนิดูแต่โบราณนะครับจะมีเม็ด ตุ่มๆเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงปลายนี่เลยครับตุ่มเล็กๆนะครับ เชื่อว่านะครับคนที่ดูหลวงพ่อเดิมนะครับเขาก็ดูกันตรงนี้แหละครับตรงตำหนิเล็กๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตรงเล็กๆนะครับขนาดพระโดนกัดกร่อนนะครับเนี่ย ยังมีเลยครับตำหนิตรงนี้นะครับนี่ครับตรงปลายนี้เลยครับตรงปลายที่ผมชี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับ FC ครับเนี่ยครับตุ่มเล็กๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับนะครับ ใต้ฐานนะครับใต้ฐานองค์นี้นะครับ เดิมเขาก็คงมีรอยจานแหละครับแต่ว่าเนื่องจากว่า พระ เขาโดนสนิมกัดกร่อนนะครับพระเขาโดนสนิมกัดกร่อนแล้วก็รอยจานก็ลบเลือนหายไปนะครับ เราดูรอยตะไบนะครับนี่ครับ นี่ครับรอยตะไบนะครับ FC นะครับนี่ เหลื่อมๆให้ดูนะครับพระเนื่องจากว่าผมก็เลี่ยมไว้นะครับเลี่ยมเก็บไว้นะครับ นี่นะครับ นี่พระเขาโดน สนิมกัดกร่อนนะครับเนื่องจากว่า รอยจานเขาจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆนะครับคมๆนะครับ ก็เลยน่าจะถูกกัดกร่อนรอยส่องไม่เห็นนะครับองค์นี้นะครับอย่าลืมนะครับ FC ผมเปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 25,000 บาทถ้าหากสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ